สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาต่อกันในส่วนของ วิธีการใช้งานฟังก์ชันในโปรแกรม SketchUp นะครับ ก็จะช่วยในการสร้าง Dynamic Component นะ ก็อยู่ในหมวดเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะ ก็ก่อนหน้านี้เราดูฟังก์ชันตรวจสอบเงื่อนไขไปแล้วนะครับ เราก็จะมาดูฟังก์ชันตัวนี้กันนะครับ ฟังก์ชันตัวนี้มันทำอะไรนะครับมัน ในกรณีที่เรา ต้องการตรวจสอบหลายๆเงื่อนไขนะครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่างของผมผมก็จะตรวจสอบเงื่อนไข Data หนึ่ง เท่ากับ Data สอง แล้ว Data สอง มันเท่ากับ Data สาม หรือเปล่านะครับ ถ้ามันเงื่อนไขทั้งสองนี้ทั้งสองอย่างนี้เป็นจริง ถึงจะ ค่ามันถึงจะเป็นจริงนะครับ แต่ถ้าเงื่อนไขตัวใดตัวหนึ่งมันเป็นเท็จนะครับ ค่าที่มันส่งออกมาก็จะเป็นเท็จนะ ก็ไว้ เอาไว้ ใส่เข้าไปประกอบกับ ฟังก์ชันตรวจสอบเงื่อนไขนะครับที่ผมได้อธิบายไปก่อนหน้านะ เดี๋ยวเรามาลองดูการทำงานของฟังก์ชันตัวนี้กันก่อนนะครับ ก็นำฟังก์ชันเข้ามานะครับ นะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมีมันจะให้เราใส่เงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ เงื่อนไขที่สอง ถึงเงื่อนไขที่ n นะครับแล้วแต่ว่าเราจะใส่กี่เงื่อนไขนะ ผมจะเอาแค่สองนะครับ ถ้าเรามี หลายเงื่อนไขนะครับเราก็คั่นด้วยเครื่องหมายคอมมานะ แล้วก็ใส่เข้าไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะเอาแค่สองนะ อันแรกนะครับ data หนึ่ง เท่ากับ data สองนะ เงื่อนไขที่สองก็คือ data สอง เท่ากับ data สามนะครับ กด enter นะครับ ในกรณีนี้มัน เงื่อนไขที่หนึ่งมันก็ถูกนะครับ เงื่อนไขที่สองมันก็ถูกนะ ค่าที่มันส่งออกมาก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับ มันจะคล้ายๆลักษณะ เงื่อนไขที่หนึ่งและเงื่อนไขที่สองถูกนะมันถึงจะถูกนะ แต่ถ้าเงื่อนไขตัวใดตัวหนึ่งเป็นเท็จนะอย่างเช่นตัวนี้ผม เปลี่ยนค่า data สาม อ่า data สามนะครับ อย่างเช่นเปลี่ยนเป็นเลขสิบเงื่อนไขที่สอง ถ้าเรามาดูตรงเงื่อนไขที่สองมัน เงื่อนไขที่สองมันจะเป็นเท็จทันทีนะครับ ค่าที่มันส่งมาก็จะเป็นเท็จนะ ก็คือเงื่อนไขมัน เป็นเท็จตัวใดตัวหนึ่งมันก็จะส่งค่าเป็นเท็จออกมาทันทีนะครับ ทีนี้เรามาดู ที่ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับว่า ฟังก์ชันตรวจสอบเงื่อนไขเราสามารถ นำฟังก์ชันตัวใดก็ตามที่ มันส่งค่าออกมาเป็นหนึ่งกับศูนย์นะ มาใส่ตรงเงื่อนไขตัวนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ผลลัพธ์กันก่อนนะครับถ้าเงื่อนไขเป็นจริง ใส่เป็นเลขหนึ่ง สามตัวกันแล้วกันนะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จผมจะให้มันโชว์เลขศูนย์ สามตัวนะครับ มันอาจจะโชว์ตัวเดียวนะครับใส่จุดเข้าไปก็ด้วยก็ได้นะ ใส่เครื่องหมาย ตัวนี้ดีกว่านะครับ ทีนี้เรามาดูตรงเงื่อนไขกันนะครับ ตรงเงื่อนไขผมจะไม่ได้ใส่เป็น ผมจะใส่เป็นฟังก์ชันตัวที่เราได้อธิบาย การทำงานของมันไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือตัวนี้นะ เราก็สามารถใส่เข้ามาได้นะครับผมจะลบ มันจะให้เราใส่เงื่อนไข ที่เราจะเช็คนะครับ ก็จะมีผมจะใส่เงื่อนไข ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองนะครับก็ใส่เหมือนเดิม data หนึ่งเท่ากับ data สองนะครับ data สอง เอาเป็น data สองน้อยกว่า data สามก็แล้วนะครับ ก็คือให้ data หนึ่งมันเท่ากันนะ data หนึ่งกับ data data สองเท่ากัน และก็มันต้องน้อยกว่า data สามนะครับเงื่อนไขถึงจะเป็นจริง นะผมก็จะใส่เข้ามานะ นะ เราก็จะได้แล้วนะครับ data หนึ่งมันเท่ากับ data สอง นะห้าร้อยเซนติเมตรนะ แล้วก็ data สองมันน้อยกว่า data สามหรือเปล่ามันก็น้อยกว่านะครับ นะค่ามันก็จะออกมาเป็นจริงนะครับ แต่ถ้าเงื่อนไขตัวใดเป็นตัวหนึ่งเป็นเท็จนะอย่างเช่นผมจะเปลี่ยน data สามนะครับให้มัน มีค่าน้อยกว่า เอาเท่ากับก็ได้นะครับ เท่ากับ data สองนะเงื่อนไขที่สองก็จะเป็นเท็จทันทีนะครับ นะฟังก์ชันมันก็จะส่งค่าออกมาเป็นเท็จนะ นะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ก็ไว้ประกอบ ช่วย ในส่วนของฟังก์ชันตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ ก็วันนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ